สวัสดีครับ ข่าว 3TV สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยาง ชาวไร่ ชาวนา เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับ ก็วิดีโอคลิปนี้สั้นๆครับกระชับง่ายๆนะครับ ก็ตามที่ผมเคยแจ้งเอาไว้นะครับว่าข่าว 3TV ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ได้จัดทำเว็บไซต์นะครับขึ้นมานะครับ ตอนนี้เจาะกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรชาวนาเป็นหลักนะครับ สำหรับวิธีการเข้าไปดูนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นคลิปวิดีโอตรงนี้ให้ได้ฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมกันนะครับ เข้าไปอ่านบทความนี้นะครับ เกี่ยวกับเยียวยาเกษตรกร เผยขั้นตอนผู้ได้รับผลกระทบรอบใหม่นะครับผมสำหรับชาวนาเกษตรกรนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับสำหรับวิธีการเข้าดู ครับ สมมุติว่าเวลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรทุกๆท่าน เวลากดเข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกๆคนนะครับ ก็ผมจะทำข่าวคลิปวิดีโอแจ้งสั้นๆ พูดสั้นๆนะครับ ว่ามีข่าวแจ้งเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ ก็ให้ ทุกๆท่านนะครับ ชาวเกษตรกรเข้าไปอ่านบทความผ่านตัวเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการเข้าไปหาเนี่ยมีอยู่ 2 วิธีง่ายๆเลยก็คือ กดที่ด้านขวาที่เป็นลูกศรลงมานะครับ ก็คือคำอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ กดมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์เพื่ออ่านเลยนะครับ ก็เปิดจากทางไหนก็เปิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะทาง Google นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กดอ่านข่าวสารได้เลยนะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ กดที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ กดไปเลยนะครับ ผมก็จะปักหมุดเอาไว้นะครับ ตรงนี้เลยครับ จะเห็นได้เลย เห็นอยู่แน่นอนครับ อยู่ข้างบนสุดแน่นอนครับ ก็กดเข้าไปอ่านได้เลยอีกเช่นกันนะครับ ง่ายๆครับ 2 ช่องทางนะครับผม
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม